สบายดีเนอ <to> พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งจะพามาเบิ่งเป็ดที่เลี้ยงไว้เนาะที่แม่น้ำเคียงพันเลี้ยงไใบทีสบายดีไปลูกหมอนนะที่ป่าลูกหน่อที่เพิ่นเลี้ยงไว้ที่มารอนเคยถ่ายนะพี่น้องได้ๆตีเนาะตอนนี้ตายเบิร์เด็บพี่น้องเอ้ยแม่น้ำเคีงก็จะหายน้ำเป็ดนะ เหมือนน่พี่น้องเบิ่งอาการมันเป็นนังนนี่พี่น้องนี่คือพวกที่ตายเนาะไก่ก็ตายพี่น้องเป็ดก็ตายเนาะไก่ก็ตายหลายโตดวงเงินบ่ตายเจ๊ตโตเลยไก่จัดไก่ห้าก็ตายดำช่องซ้ำโตสบายดีพ่อพี่น้องหะกระเงาอย่างดีไก่ฮะเพาว่ามันสิบวรดเบิดแต่แค่อาการเนี่ยนี่พี่น้องแต่นี่ในสุ่มนี่สักแงะๆแต่พี่น้องในสุ่มอกมาะก่ นายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงมากอาซาทานุทนอมเนาะเกลือห้ามเกลือยวั่วอาหารเมืม่อทัวอาหารกัดตังบักได้ได้ด้อยน้องพี่น้อ,อ,องเห็ดเขาะไปในต่างหางแต่ยังตายขวบงามพี่น้องเอ้ยโมเมนต์กำลังเลยปะน,นั่นน่ะเอ้พี่น้องโมเมนมาสีเบาๆเบาเลยสงสารพี่น้องเต้นแบบว่าเคาะแข็งไปน่แบบนี้ด้วเนาะพี่น้องจค่เป็นโยนดูยังโตกตายฮ่าไหนพี่น้องเนาะทางหวานเทาจะเออ้่นมาตายฮ่า ถ้ากับเป็นว้านนี่ได้มันเลี้ยพี่น้องันได้ถ้ากับเป็นว่าถ้ากับงาวง่านนี่มือนิ้นตายชากับพวกนี่แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติชื่อนะหมดเจริงหมดเอันนี้เนาะแบบไม่จำเปีนพอดหมดเลยห้าว่าห้ายามาให้กล่องกันใบเนาะเ้ากับประจักษ์เนี่ยนะจักเด้กับตามเคยเดียงตามธรรมชาติตามแต่ธรรมชาติมันก็ตายปกติมันก็ตายเนี่ยนี่ประจำมั้

ถ้ามันเป็นโรคแนวไหนนะเคาะโฮดแล้วก็ซากแงะแงะแงะเขาเป็นแบบว่าโคเคนไปด้วยพี่จริ้งนี่มึงเศร้านี่ยังยันอยู่ในหววยังยันมันพอตกแดงมากภาวะโคเคนมันนี่นี้มันจะเป็นใจเสีโรคนี่อาการมันมาบกจริง่องเป็นแบบว่าแค่ใจโบคนนี้คนนี้นี่ฮะมันย่างนี่อยู่ดีๆพี่เนาะเห็นปะ สักอะไรบางทีเบ็ดเหนียี่มันสิดีพอดีกินอะไรนี่แต่ว่าบ่ได้นี่ทิ่มไปแบบนมันตายนี่เบิดจะได้หามาซ่่งนี้โอกาสดอดกันหน่อยแล้วนี่มีแต่อี่เนี่ยโมเงาโซงตูโมเงา เแม่เมื่อกี้มันเกลือเกลี่ยเกลือแดงถ้าน้อมอยู่แล้วิ่นแพงเป็ดเพิ่นอยู่เนาะฟอมันกำลังงามเลยกระลักงามกระลักขึ้งมันตายแน่ในพิ่นกระเพราเลยนี่เป็ดแม่ตัวเดียวค่ะกับไข่เลยอยู่ในของค่ะไก่จะโบล่ะวันนี้เป็ดจุ่มหนอยออกมาหันถ้าว่าเอายามันกินเด้อโด่เนาะเป็นเจ้าหน้ากามินมาบอกไอ้เด็กพี่น้องว่าเข้าวิธีเลี้ยงเป็ดนะเลี้ยงเป็ดที่แบบอันนี้เนาะ ไได้เคยเดี่ยงกับเห็นมาบอกนะเว้ยน้ารามันเปื่อนเหรอเปียนรอบเออจะแม่เสร็จส้นจะได้บานเห่าเดี่ยงแบบธรรมชาติแพี่น้องมดลหดลห้าบานห้ายาวมันกินเนาแต่ว่าตายห่ากับตายเบิร์ดคอรตายเบิดกองแเลก็มันดึกย่างน้ำาตั่องโตกับเลียงง่างขึ้นมาอีกเนาะกับแพ้อีกแต่กับตายอีกแนวนี้ตลอดแต่ว่าห้ามดลนนี้ โมเลคอยซื้อหวานซื้อยามาให้มันกินนะซื้อก็จะซื่อซาฮ์กับโบจักเนี่ยนะจักเป็ตามดิอังคารที่ยากระไรเอ้ยตาอังคารที่ยากกระเป็ดก็คือจะพอได้ปั่นได้ก็ซื้อว่วปีนี้เห้มอดในส่วนกันโกะถ้ากะซื้อมาอีกเนาะก็ซื้อมากินแบ๊บแบ๊บอันนี้เนาะซื้อมาเพื่อัวซื้อมาซาโตหอันบอก

โอกาสดอโปอไรโอกาสดอดน้อยน่อยน้อยน้อยนอน้อนอยนออยน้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 ้อเน้อน้อน้อยน้อย้ยน้อยน้้นน้น้อน้นน้นีอนยน้อ้ออยย้้้ลย มิเตะเอาไปฟังถิมนะพี่น้องเก็บใส่กระสอบไปเอาไปถิมฟังถิมพอกินกับอาหารกินนะพี่เนาะแต่กีหินกินนะตอนยังหน่อยตอนยังหน่อยเห็นแบบแต่ไก่ตายห่างอันนี้จะกินพี่น้องเลยแต่ก็บโบเคยเอาไก่บอลอื่นมากินพร้อมนะพี่น้องกับหยาดมาหยาดมันหยาดมันแบบว่าเนี่ยนี่เด็กหยาดมันตายขนาดวะละวันอย่างนี้ยังตายนะพวกเนี้พี่เนาะน่ากลังนียเนาะ

tao kinh... ừ. cả kín vay tiền, giờ này mua sưu cả tiền, cho nên mình muốn thanh toán. Này anh Shiri, Phật Ma Si Ma Cửa Khẩu, anh này chẳng lẽ chẳng là nghèo ngổng ngợp gì nghẹk. Lờ múa bạn thì nó thôi, lờ bạn thì Mẹ, nó là tên múa bạn. Đôi khi nó còn Mẹ mẹ nà, นี่มันกินไก่บบบเดียวนี่เที๋ยวซามเที๋ยวซามปกติเป็นแพะอยู่เป็ดเป็นกดามันก็ดังมขันกกักำล่องาม่ะคมมันกัไก่กันคือเก่านะ สากรบ่สากบ่สุดนะมันเงาตอนแรนตวมันมองเงานแรกมันเิกมันเลิมันจะตายมันเลเข้ามาอนีนหันซันดดดดอเป็นแบบเป็นหอบนะเฮ้ยเนี่ยมันหายใจเกิดเกิดเก็ดเป็นคเ็นหอบเกิดเกิดเกิดมันหายใจ็เฮ้ยเคงตัวสกินเ็ด กินมาเป็ดตายไงไปขั้วเลอขัปีกินเนาะไปกินหลอกหลอกอันจริงเเราไปตบหากันนั้งกันผู้ตองคนเขาขัวคือกันเนาะข้วกินข้าวได้มั้วเบิดแดกันย้อนว่าไก่นาจิติดมาน้ำไก่น้ำเท้าขือนแข็งๆีนกรตายหาบึ้ดจะมาบกกปอยหนึ่งกันย่งเลติดนี่กรสอบมันไปทิมสิเอาไปิดในพี่น้องมุมขเ้ ก็ว่ามันเป็นดองยังเนะที่ชาบ้านเขากรซือมาด่กไก่ห้งงามานอะเนีวยเียงเบะเนี่ยเซียงงอเฮ้ยเฮ่อไปทิ่มจะไปถิ่มใช่ใช่ใช่คุณแม่ไปทิ่มโคินปาคุณแม่คอยเอายาอัอันนั้นตานเชื้อให้มันกินมายาอย่างยาต้านเสือยาอปมีนยยาค้นนะอันนั้นป้นส่นาอห้มันกิน อันนูนยาสารกระรออันนี้เป็นอิจายเป็ดเป็นยาบจักยาปลาบจักยานี่ยไงยตามอมันต้องเอายาเป็ดโดยเฉพาะพวกทงบอจักอ้ยอยากมากายเบิดเบิดทัวอาหารอีก็เป็นเซนเลยหัว่ยควที่ใหญแบบนี้เเกเดือนจสองสามเดือนใ้เนี่ยเนี่ยมันสองสามเดือนแม่ mặt mà tài mất mà. đưa cho anh đã lát chân anh ạ tụi tôi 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 อาจะได้กับมันออกบอออมาไหมเด็กซือว่าเธอต้องหายามาให้มันว่าต้องเบิ้งใน YouTube เอากลับไปเขาเข้าดิเงวิธีเข้าดิเอ็งอย่างไรเอายาอย่างมาให้มันกินเก็ดธอสี่ดิเอ็งเนี่ยเอ่นบอได้เอ็นบอได้เนี่ยนี่แบบนี้นี่นี่คือว่าเป็นประสบการณ์เธอเจ้าวันเธอนาจ้าต้องหายงหายามันมันบอออกมาคะมันมาสี่ดิเงถิ่มดิเอ็งปลาเนี่ยเนี่ยนี่โอ้ เอาไว้แต่พาเป็นประสบการณ์การโยงหายามาหายมันโดหนักพี่น้องกะชีประมาณนี้เนาะเก็บกะมาทายโกชี้ามบุหรีหายากะย้อนมาบ้านเด่นยู่นี่เนสแต่ละมือกันนะมันฝังเงาบัดหนึ่งบัดเดียวกะตายดูฮะเน่เขาหายป้องกันไว้หั่นวฮะเปิดแล้วลจะได้กระเดียงใหม่อีกซะตัวมันบอกมาใหม่ สิเดปิดคลิปไปเพียงสำเนียงแล้วพี่น้องเอ้ยสิเอาอันนี้เป็ดเป็ดไปฟังถิ่มกันเนาะพรากันคลิปหนานแล้วพอดีพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเลยเด้อเนี่ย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 เอียงล่ะเอียงล่ะเป็นยังไงโอเมนคืออียังในโต๊ะสบายดีพี่น้องละสบายดีปาดุ้งเนี่ยละจริงตื่นเถอะน้อง บอกันคลิปหน้าพี่น้อง